เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์และมนต์ดำ บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าเราจะเข้าใจ และเชื่อมันได้อย่างสนิทใจ เหมือนกับเรื่องราวที่คุณน้ำได้ส่งมาเล่าให้กับทางทีมงานฟัง ซึ่งคุณน้ำบอกว่าเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเองเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนิทราหรือนันนิ ซึ่งเป็นน้องสาวแม่ของคุณน้ำนั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่สิบกว่าปีก่อน ในตอนที่แม่ของคุณน้ำเพิ่งจะแต่งงานกับคุณพ่อใหม่ๆมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่นานิ น้องสาวของแม่คุณน้ำเรียนจบพยาบาลพอดี ทำให้ที่บ้านมีเรื่องน่ายินดีถึงสองเรื่อง ทุกคนต่างก็มารวมตัวกันในช่วงเวลานั้น และเพราะนานิเพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆ ก็เลยย้ายมาอยู่กับพี่สาวของตัวเองก่อน ระหว่างที่รอไปทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่อยู่ต่างอำเภอ และค่อนข้างไกลจากบ้านพอสมควร แต่ก็ยังดีที่โรงพยาบาลแห่งนั้น มีบ้านพักให้กับพยาบาลและหมอที่มาทำงานไกลจากบ้าน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะพักได้เพราะมีห้องพักในจำนวนที่ไม่มากนัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอที่ย้ายมาจากในเมืองและคนที่มีตำแหน่งอาวุโสเท่านั้น พยาบาลจบใหม่อย่างนั้นนี้ จึงจำเป็นจะต้องหมุนเวียนการใช้ห้องพัก ร่วมกับพยาบาลคนอื่นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าห้องพักจะเป็นห้องรวมที่นอนได้ถึงสี่คนก็ตาม นันนี้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลได้ไม่นาน ก็มีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมกับคนอื่นๆและเมื่อได้กลับมาที่บ้าน ก็มักจะเล่าให้พี่สาวของตัวเองฟังอยู่บ่อยๆ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แม่ของคุณน้ำที่เป็นพี่สาว ก็พยายามให้คำแนะนำน้องสาวเท่าที่จะให้ได้ ซึ่งมันก็ทำให้นานิปรับตัวและเข้ากับคนอื่นๆได้ดีมากขึ้น เวลาผ่านไปเพียงแค่เดือนกว่าๆจากที่นานิมาบ่นเรื่องการเข้าสังคม และอยู่ร่วมกับคนอื่นให้ฟังทุกสัปดาห์ ก็กลายเป็นเล่าเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับงานและเรื่องการรักษาคนไข้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบๆครึ่งปี นั้นนี้ก็เริ่มมีอาการแปลกๆบ่อยครั้งที่จะมีอารมณ์ฉุนเฉียว ในเวลาที่กลับมาและต้องนอนอยู่แต่ในบ้าน บางครั้งนั้นนี้ก็มีอาการนอนละเมอ หนักเข้าก็คือทำให้คุณแม่และคุณพ่อเริ่มกลัวนานิ ในกลางดึกคืนหนึ่ง จู่ๆนันนี้ก็ลุกออกจากห้องนอนของตัวเอง เดินไปที่ระเบียงบ้าน พ่อของคุณน้ำที่ยังไม่นอนเพราะนั่งทำงานอยู่ ก็เดินตามนันนี้ไป นันนี้ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงระเบียงบ้านที่ชั้นสอง นี้ นี่จะไปไหน นี้ นี่จะทำอะไร นี้ ในตอนที่คุณพ่อกำลังเรียกชื่อนานิให้ตื่นจากการนอนละเมอ จู่ๆนานิก็กระโดดขึ้นไปยืนที่ระเบียงบ้าน และมองลอดหว่างขามาที่คุณพ่อ ก่อนจะทิ้งตัวตกลงจากขอบระเบียงไป คุณพ่อตะโกนเสียงดังลั่นบ้าน ดังเสียจนคุณแม่ต้องตกใจตื่น คุณพ่อรีบวิ่งไปมองลงไปที่ด้านล่าง แต่กลับเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เห็น พี่จอม เป็นอะไร ดึกแล้ว ตะโกนเสียงดังลั่นบ้านเลย นุ้ย นี่เขาเอ่อ ในตอนนั้น คุณพ่อถึงกับพูดไม่ออก แล้วรีบวิ่งไปที่ห้องของนานิ โดยที่ไม่ได้บอกอะไรกับแม่ เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป ทั้งสองคนก็เห็นว่านานิยังคงนอนหลับอยู่บนเตียง คุณพ่อจึงรีบเดินเข้าไปดูให้ชัดๆว่านานิยังนอนอยู่บนเตียงจริงๆซึ่งไม่นานนานิก็ตื่นขึ้น และถามทั้งสองคนว่ามีอะไรหรือเปล่า คุณพ่อรีบบอกปฏิเสธและบอกให้นานินอนต่อ แล้วคุณพ่อก็เดินจับแขนคุณแม่ให้รีบออกมาจากห้อง และพาคุณแม่เข้าไปที่ห้องพระที่อยู่ในบ้านทันที พี่เห็น เห็นจริงๆนะ เห็นอะไรอะพี่ พี่ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฉันฟังเลยนะ นี่มันนอนละเมอ แล้วเดินไปที่ระเบียง จู่ๆนี้ก็ตกลงไป แล้วพี่ก็รีบวิ่งไปดู แต่พี่เห็นนี้ไม่เป็นอะไรเลย แถมยังคลานสี่ขากลับเข้ามาในบ้านด้วย คุณแม่ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็รีบเอามือตีแขนคุณพ่ออย่างแรง เหมือนกับเป็นการดึงสติของคุณพ่อไปด้วย อย่าเพ้อเจ้อนะพี่ แม่ต่อว่าคุณพ่อก่อนจะออกจากห้องพระ แล้วกลับไปนอนที่ห้องของตัวเองต่อ ส่วนคุณพ่อในคืนนั้นก็นั่งสวดมนต์อยู่ทั้งคืน เพราะรู้สึกไม่สบายใจและมีลางสังหรณ์ว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เช้าวันต่อมาเป็นเช้าที่นันนี้ต้องเดินทางกลับไปทำงานที่โรงพยาบาล และเมื่อนันนี้คุณพ่อและคุณแม่ได้เจอกันอีกครั้ง มันก็สร้างความประหลาดใจให้กับพ่อและแม่เป็นอย่างมาก นี้ ที่คอไปโดนอะไรมา ทำไมถึงเป็นรอยยาวแบบนั้น คุณแม่ถามนันนี้ออกไป แต่นันนี้ก็ไม่ได้ตอบ เพียงแต่เอามือมาจับที่คอและขยับไหล่พร้อมกับหันคอไปมา ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะพี่นุ้ย แต่รอยมันแดงมากเลยนะนิ คุณพ่อพูดเสริม จึงทำให้นันนี้ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ และก็ได้เห็นว่าตัวเองมีรอยแดงที่คอจริงๆนันนี้บอกว่าอาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนเธอนอนผิดท่าไปหน่อยเลยทำให้คอเป็นรอย แต่รอยที่ว่านั้น มันคือรอยทางยาวรอบคอ ซึ่งสร้างความเป็นห่วงให้กับคุณพ่อและคุณแม่เป็นอย่างมาก และก่อนที่นันนี้จะเดินทางกลับ คุณแม่ก็ถามย้ำให้แน่ใจ ว่านันนี้อยากจะลางานอีกสักวันไหม แต่นันนี้ก็ปฏิเสธและขึ้นรถเดินทางไปยังโรงพยาบาลด้วยท่าทางร่าเริงปกติ นุ้ยเป็นห่วงน้องจัง ช่วงกลางสัปดาห์เราแวะไปดูกันหน่อยดีไหม คุณพ่อเห็นด้วย และมีอาการเป็นห่วงนันนี้ไม่ต่างกัน และช่วงกลางสัปดาห์นั้น คุณพ่อและคุณแม่ก็เดินทางไปหานานิด้วยความเป็นห่วง และเมื่อได้เจอกันก็ดูเหมือนว่านานิจะมีอาการที่หนักมากขึ้นกว่าเดิม เพราะใบหน้าหมองคล้ำ และดูพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง พี่นุ้ย ถ้าน้องนี้ยังเป็นแบบนี้ สงสัยจะทำงานลำบากแล้วนะพี่ ที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า รุ่นพี่พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับคุณแม่ ในตอนที่พ่อและแม่กำลังรอให้นานิออกจากเวร เพื่อที่จะไปกินข้าวเย็นด้วยกัน คุณแม่ปฏิเสธออกไปและบอกว่าที่บ้านปกติดีทุกอย่าง แม่บอกว่าแม่เองก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันต่อ พี่สายรุ่นพี่พยาบาลอาวุโส ก็เดินออกมาต่อว่าพยาบาลอีกคนที่กำลังคุยอยู่กับคุณแม่ อย่าไปสนใจเลยค่ะ น้องก็ทำงานเก่งดีนะคะ หน่วยก้านดีกำลังพอเหมาะเลยค่ะ หมายถึงอะไรเหรอคะ ก็เรื่องงานนั่นแหละค่ะ งานพยาบาลเหมาะกับน้องดีนะคะ พี่สายพูดจบก็ยิ้มให้กับคุณแม่เล็กน้อย ก่อนจะเดินกลับไปทำงาน เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง นันนี้ก็เดินออกมาพร้อมกับกระเป๋า ลักษณะท่าทางของนันนี้นั้น ดูหมองคล้ำมากกว่าเดิม จนคุณแม่เองเริ่มเครียดและเป็นกังวลมากขึ้น นี้ มีอะไรหรือเปล่า คุยกับพี่กับพี่จอมได้นะ คุณแม่ถามนันนี้ออกไป ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง นันนี้ไม่ได้ตอบอะไร นอกเสียจากกินอาหารบนโต๊ะอย่างอร็ดอร่อย และดูเหมือนว่านันนี้จะกินมากกว่าปกติซะด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เพราะนันนี้นั้นเป็นคนที่ห่วงสวยและไม่ค่อยกินเยอะ นั่นยิ่งทำให้คุณแม่และคุณพ่อมั่นใจ ว่าต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ระหว่างที่กำลังขับรถกลับไปส่งนันนี้ที่บ้านพักภายในโรงพยาบาล นันนี้ก็มีอาการเหม่อลอยอยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งก็กลับมาพูดจาเป็นปกติ จนเมื่อถึงที่หน้าบ้านพัก คุณแม่ก็หันไปถามน้องสาวของตัวเองอีกครั้ง ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้น คุณแม่ได้สังเกตเห็นแววตาของนันนี้ที่กำลังมองมา แววตาของเธอเหมือนกำลังจะร้องไห้ นั่นยิ่งทำให้คุณแม่เป็นกังวล พี่นุ้ย ท่านนี้ไม่อยู่แล้ว พี่นุ้ยต้องดูแลพ่อกับแม่ และดูแลตัวเองดีๆนะ คุณแม่รู้สึกใจสั่นขึ้นมาทันที เพราะมันเหมือนเป็นลางอะไรบางอย่าง เธอเลยต่อว่าน้องสาวที่พูดจาอะไรแบบนั้นออกมา ทั้งสามคนนั่งนิ่งอยู่ในรถสักพัก ก่อนที่จู่ๆนันนี้จะเริ่มพูดออกมาแบบไม่เป็นภาษา และมีอาการตาเหลือก ทั้งพ่อและแม่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงรีบลงจากรถ และพานันนี้ลงมาจากรถด้วย แต่เมื่อลงมาได้เพียงไม่นาน จู่ๆนันนี้ก็กลับมาเป็นปกติ สร้างความงุนงงให้กับทั้งสองคนอย่างมาก คุณพ่อและคุณแม่ได้แต่ยืนมองนันนี้ที่เดินตรงไปยังบ้านพัก ก่อนจะหันมายิ้มให้ และในตอนนั้นเองที่คุณแม่และคุณพ่อได้เห็นใบหน้าของใครบางคน ซ้อนทับขึ้นมาที่ใบหน้าของนันนี้อย่างชัดเจน ทั้งสองคนตกใจมาก และรีบเดินเข้าไปหานันนี้ แต่จู่ๆนันนี้ก็หยุดเดิน และหันมามองทั้งสองคนด้วยสีหน้าที่จริงจัง
พวกมึงไม่มีสิทธิ์ที่นี่ กลับไปได้แล้ว
ทั้งสองคนหยุดชะงัก ทำได้แค่ยืนงงๆและกลับไปที่รถของตัวเอง คุณแม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ตากับยายฟัง ซึ่งทำให้ท่านเป็นกังวล และเดินทางมาที่บ้านของคุณแม่ในช่วงวันหยุดปลายสัปดาห์ เพื่อที่จะรอเจอนานิที่จะต้องกลับมาที่บ้าน เวลาล่วงเลยจนสุดสัปดาห์แล้ว นานิก็กลับมา และรอยแดงที่คอของนานิก็ไม่ได้จางลง เพียงแต่มันดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังไปซะแล้ว ในตอนที่กลับมาบ้านครั้งนี้ ก็มีรุ่นพี่พยาบาลกลับมาด้วย ซึ่งมาขออาศัยนอนด้วย เพราะที่บ้านของเธอเองไม่มีคนอยู่ และกลัวที่จะต้องนอนคนเดียว ซึ่งก็คือพี่เอิง พยาบาลคนก่อนหน้านี้ที่เคยคุยเรื่องนั้นนี้ให้คุณแม่ฟัง ในกลางดึกคืนนั้น ทุกคนรวมตัวกันและพูดถึงเรื่องของนันนี้ เพื่อปรึกษาและหาทางออกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เลยได้รู้ว่าที่โรงพยาบาลแห่งนั้น มีพยาบาลคนหนึ่งที่มีข่าวลือที่ไม่ดีนักเกี่ยวกับตัวเธอ ในด้านของการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นและเรื่องน่ากลัวน่ากลัวอีก ตอนแรกๆนี่มันก็ไม่ได้สนิทกับใคร แต่พอหลังๆมันก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะพี่ แล้วไม่รู้ยังไง มันถึงไปรู้จักกับพี่สายได้ คนที่ชื่อทราย คือคนที่เป็นหัวหน้าพยาบาลใช่ไหม พี่เอิงตอบคุณแม่ออกมาว่าใช่ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องข่าวลือน่ากลัวน่ากลัวเกี่ยวกับพี่ทราย ให้พ่อกับแม่และตากับยายฟัง ที่โรงพยาบาลนั้น เมื่อก่อนยังไม่ได้เจริญมากนัก ตึกต่างๆก็ยังเป็นแค่อาคารไม้เก่าๆ จนเริ่มมีงบประมาณเข้ามา ก็ได้มีการปรับปรุงและขยับขยายพื้นที่ แต่เขาว่ากันว่า ตอนที่รื้อบ้านพักเก่าออกและเตรียมจะสร้างใหม่นั้น ที่ใต้พื้นไม้ของบ้านหลังนั้น ตอนที่เอาพื้นไม้ออก ก็เจอกับพวกผ้ายันและชิ้นส่วนของเนื้อคนที่เต็มไปด้วยอักขระหลายชิ้น หนักสุดก็คือเจอขวดโหลที่ใส่เลือด และพวกกระดูกชิ้นเล็กๆฝังทิ้งไว้ ซึ่งเขาลือกันว่าห้องที่เจอก็คือห้องพักเก่าของพี่ทราย พยาบาลอาวุโส ซึ่งอยู่ที่นี่มานานแล้ว และเพราะโรงพยาบาลไม่อยากให้เป็นข่าวหรือมีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับโรงพยาบาลออกไป ก็เลยจำเป็นต้องปล่อยเลยตามเลย ไม่ได้มีการสอบสวนอะไร และเขาก็ว่ากันอีกว่าตอนที่คนงานสร้างที่ใหม่ ก็เจอดีกันไปหลายคนจนต้องเอาพระมาสวดอยู่หลายครั้งกว่าจะสร้างเสร็จได้ แต่ทุกครั้งที่มีการหมุนเวียนสลับกันไปพักที่ห้องห้องนั้น ทุกคนก็จะนอนกันไม่ค่อยหลับ มีเพียงแค่พี่สายคนเดียวที่อยู่ห้องนั้นได้ แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับที่นี้เป็นหรือเปล่า คิดว่าเกี่ยวแน่ๆค่ะ พี่เอิงพูดยืนยันออกมาก่อนจะเริ่มเล่าต่อไป ว่าเมื่อปีที่แล้ว พยาบาลที่มาใหม่ก็มีอาการคล้ายๆกับนานิ ก่อนที่จะลาออกไป ไม่นานก็ได้ข่าวว่าเสียชีวิตด้วยสภาพที่ไม่ดีนัก ระหว่างที่พี่เอิงกำลังเล่า จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ทุกคนพร้อมใจกันหันไปมองทางจุดที่คิดว่าเป็นที่มาของเสียง ก่อนจะเห็นว่านานิ กำลังมองลอดซี่ราวบันไดอยู่ แต่มองในลักษณะที่ห้อยหัวลงมา และผมก็ยาวสยายแตะลงที่พื้นบันได นันนี้สยะยิ้มและหัวเราะออกมา ก่อนจะหลบหายไป ทุกคนตกใจเป็นอย่างมากและทำตัวไม่ถูก คุณตาก็รีบตะโกนบอกให้คุณพ่อขึ้นไปดูลูกสาวด้วยกัน และเมื่อขึ้นไปถึง ก็ยังเห็นว่านานินอนอยู่ในห้อง ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังอยู่ที่ชั้นสอง ที่ชั้นล่างก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้น จนผู้ชายทั้งสองคนที่อยู่บนบ้านต้องรีบลงไป เมื่อลงมาถึงก็ปรากฏว่าคุณยายเป็นลมไปเสียแล้ว นุ้ย เกิดอะไรขึ้น แม่เป็นอะไร เมื่อกี้ เห็นนี้ตกลงมาจากระเบียง คุณพ่อที่ได้ยินอย่างนั้น ก็บอกออกไป ว่านานินั้นนอนอยู่ภายในห้อง เพราะเขากับพ่อตาเห็นอย่างชัดเจน แต่คุณแม่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม ในวันต่อมาพี่เอิงขอตัวเดินทางกลับ ส่วนครอบครัวของเราก็เริ่มเครียด และพยายามคิดหาทางออกด้วยการไปหาพระ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไร พระท่านบอกว่ามันเป็นกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้คุณยายต้องหันไปพึ่งไสยศาสตร์อย่างแท้จริงดูบ้าง ในเย็นวันต่อมานันนี้ก็มีอาการเป็นปกติ และคุยกับทุกคนได้รู้เรื่องเหมือนเมื่อก่อน พี่รู้ไหม วันนี้ไปเห็นอะไรมา นันนี้พูดขึ้นระหว่างที่กำลังช่วยคุณแม่ล้างจาน คุณแม่หยุดนิ่งและหันไปมองนันนี้ ที่มีสีหน้าและแววตาเหมือนกับคนปกติ ไม่ใช่แบบที่ตัวเองเคยเห็นเมื่อก่อน พี่ที่ทำงานคนหนึ่งเขาพยายามจะ
มึงอยากรู้เหรอ ว่ามันเห็นอะไร
คุณแม่ตกใจจนเผลอทำจานตกแตก ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น คุณแม่ก็ถอยห่างออกจากน้องสาวและรีบเดินไปหาคุณพ่อ โดยที่มีเสียงของนานิเรียกไล่หลังตามมา คุณพ่อเดินเข้ามาหาคุณแม่เพราะได้ยินเสียงจานตกแตก คุณแม่จึงรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณพ่อฟัง ไม่ต้องห่วงนะ แม่ของคุณกำลังกลับมาแล้ว คุณพ่อบอกกับคุณแม่ที่มีอาการขวัญเสีย แล้วนานิก็เดินออกมาจากห้องครัวและถามคุณแม่ว่าเป็นอะไร แต่แม่ไม่ได้ตอบ และพยายามแซงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสามคนเดินไปนั่งที่ห้องรับแขกด้วยกัน ระหว่างที่รอให้ตาและยายกลับมา ไม่นานนัก นันนี้ก็ขอตัวขึ้นไปบนห้อง ซึ่งเป็นเวลาประจำที่นันนี้จะขอตัวเข้าห้องนอน สวนทางกับที่ตาและยายกลับมาที่บ้านพอดี เหมือนกับว่าจงใจไม่อยากจะเจอ ตาและยายรีบเดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับพานที่มีของหลายอย่างวางอยู่บนนั้น นี่อยู่ไหน อยู่บนห้องครับ พูดจบ คุณพ่อก็รีบเดินนำทุกคนขึ้นไปบนบ้าน คุณพ่อเคาะประตูห้องของนานิ แต่ไม่มีการตอบรับใดๆ เลยถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไป ทุกคนเห็นว่านานิกำลังนั่งหันหลังอยู่บนเตียง และหันหน้าไปทางหัวเตียง ท่ามกลางความมืดภายในห้อง นิ นิลูกพ่อ นิ นิ คุณตาพยายามเรียกนานิ แต่นานิก็ยังไม่ยอมหันกลับมา คุณยายจึงเดินถือพานเข้ามา พร้อมกับสวดอะไรบางอย่าง นันนี้ค่อยๆร้องไห้สะอื้นออกมา ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ และค่อยๆหันหน้ามามอง โดยหันมาแค่คอเท่านั้น คุณยายเอาของในพานซึ่งเป็นทรายอะไรบางอย่างโปรยใส่นานิ แล้วนานิก็สงบลง กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มคละคลุ้งไปทั่วอย่างรวดเร็ว คุณแม่เปิดไฟภายในห้อง ก็เห็นได้อย่างชัดเจน ว่าน้องสาวของตัวเองนั้นนอนคอหักผิดรูปอยู่บนเตียงในสภาพที่เน่าเละมาก คุณยายร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ คุณแม่ก็รีบเข้าไปปลอบ แล้วเรื่องทุกอย่างก็จบลงเพียงแค่ตรงนี้ พิธีศพของนานิเป็นไปอย่างเรียบง่ายเหมือนกับงานศพทั่วๆไป แต่ต้องใช้เวลาเผาศพนานหลายชั่วโมงกว่าที่จะเผาไหม้ไปได้หมด คุณน้ำได้เล่าให้กับทางทีมงานฟัง ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เธอได้ฟังเมื่อตอนที่โตแล้ว และเกิดคำถามว่าทำไม แม่ของเธอถึงต้องนุ่งขาวห่มขาวและโกนผมมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะต้องการช่วยให้วิญญาณของนันนี้ไปสู่สุคตินั่นเอง บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนั้น ได้อยู่ในบันทึกของนันนี้ ที่ต่อมาตอนที่ตัดสินใจย้ายบ้าน ครอบครัวของคุณน้ำก็ได้เจอบันทึกนั้น ซึ่งเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ทราย พยาบาลอาวุโส ที่ในภายหลังได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ว่าในช่วงที่นานิเริ่มสนิทกับพี่ทราย เป็นช่วงที่เธอเริ่มเข้ากับคนอื่นได้ และเห็นว่าพี่ทรายไม่ค่อยคุยกับใคร เธอเกิดความสงสารจึงอยากผูกมิตรเอาไว้ แต่เมื่อได้เห็นพี่สายทำอะไรบางอย่างกับคนไข้ ที่มีทีท่าว่าจะไม่รอด และต่อมาไม่นาน คนไข้รายนั้นก็ได้ตายลงไปจริงๆ ก็ทำให้เธอแน่ใจ ว่าข่าวลือที่เกี่ยวกับพี่สายนั้น น่าจะเป็นความจริง นันนี้ไม่ได้คิดที่จะยุ่งเรื่องนี้ แต่จู่ๆวันนั้นเธอก็ได้ของฝากจากพี่สายมา และเผลอกินเข้าไปโดยที่ไม่คิดอะไร มารู้ตัวอีกทีก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเสียแล้ว บันทึกของนานิจบลง ตรงที่เขียนถึงตัวเองว่าตัวเองมีอาการแปลกๆและคิดว่าอาจจะโดนพี่สายทำคุณไสยใส่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรต่ออีกเลย ทุกคนลงความเห็นกัน ว่านานิคงเสียไป ตั้งแต่ที่กระโดดลงจากระเบียงไปวันนั้นแล้ว แต่ที่ใช้ชีวิตอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ น่าจะเป็นวิญญาณตนอื่นมาสิงสู่ หรืออาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่านั้น มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะแม่ จะมีจริงได้ยังไง จะมีหรือไม่มี เราก็ไม่ต้องไปหาคำตอบมาหรอกลูก คนที่ได้เจอและเห็นเท่านั้น ที่จะรู้ว่ามีจริงหรือไม่ นั่นเป็นคำตอบที่คุณแม่ตอบคุณน้ำ ในตอนที่เธอฟังเรื่องนี้จบ และรู้สึกเหลือเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันก็คงจะจริงอย่างที่แม่ของเธอพูดครับ เรื่องบางเรื่อง มีเพียงบางคนที่พบเจอเท่านั้น ที่จะรู้ว่าเป็นอย่างไร แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ เคยคิดอยากจะประสบพบเจอด้วยตัวเองหรือเปล่า บางที อาจจะได้คำตอบที่กำลังตามหาอยู่ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ